ครับ เมื่อเช้านี้ทำท่าถอดอย่างดี ผลสุดท้ายรู้แล้วว่าที่เสียของมันเสียเพราะอะไรนะครับ คือหนึ่ง ชาร์ปหลุด ชาร์ปไม่ได้ละลาย เพราะเครื่องสูบโตโยต้า เขาเรียกว่าคูโบต้าเนี่ยมันจะมีดูดอัดระเบิดคาย เมื่อมันเจอความร้อนเสร็จแล้วมันก็จะถูกชาร์ปมันหลุดออกใช่ไหม แล้วก็มันละลายไหม โอ้ เราก็เปลี่ยนใส่ใหม่ได้เนาะ อ๋อ คราวหลังก็พอเปลี่ยนชาร์ปเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วมันก็จะติดเครื่องได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ย ช่างเทคนิคเขาทำ โอ้โห เขาถอดเขารื้อมาอีเล็กเป๊กปากเลยเนี่ยครับ เอามาใส่อ่างล้างน้ำไว้นี่ ดูนะครับ นี่รื้อออกหมดเลยครับ ผมใช้พนักงานคุมงานคือไอ้หลงครับเนี่ย ไอ้หลงเนี่ยเป็นตัวคุมงาน แล้วก็ถอดออกมาเสร็จชาร์ปมันหลุดนะครับ ชาร์ปมันหลุดแล้วก็มีตาเปียกเนี่ยเป็น
เอาไปก่อน 5 บาท ให้ตรงไหนไปซื้อน้ำแข็ง
เอา ไม่อดแล้ว ตังค์เอง เอา
ได้กิน
ครับ นี่แหละครับ คือการทำงานก็คือต้องกินน้ำแข็งครับ ใช้เครื่องดื่ม
อ่ะ ไหน เอาตังค์เร็ว
ครับ นี่ เห็นไหมครับ ผมมาแล้วถอดรู้เรื่องแล้วครับ ช่างเปียกเขาบอกชาร์ปหลุด ไม่ใช่ชาร์ปละลายนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วชาร์ปมันก็จะประกอบใส่เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องรื้อออก โครงในไม่ต้องรื้อเลยใช่ไหม
ไม่ต้องรื้อ
รื้อแต่เปลี่ยนชาร์ปหลุดแค่นั้นเองครับ นี่ครับ คูโบต้าที่มันไม่สามารถติดได้ คือชาร์ปมันหลุดนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไอ้เสือตาลึกไปซื้อน้ำแข็งครับ ไอ้เสือตาลึกมันใช้ง่ายครับ ครับ ไอ้หมาหลงเป็นคนคุมงาน ไอ้เสือตาลึกไปแล้วครับ ขอบคุณครับ นี่คือช่างอ้อนครับ ไม่มีงานจะทำก็เล่นทุกอย่างเพื่อที่จะให้ชาวเน็ตได้หัวเราะตลกโปกฮาครับ ครับ สวัสดีครับ
ตัดผมครับ ตัดผม ตัดผมครับ ตัดผม ตัดผมครับ ตัดผม ทำไมต้องตัดผม ผมมันคัน ผมมันแตกปลาย ผมมันยากไร้ ผมมันคนกระจอก ผมมันคนบ้านนอก ผม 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 ตัดผมครับ ตัดผม ตัดผมครับ ตัดผม